ที ไอ้ที
อะไรพี่
ปิดทีวีก่อนอย่าเพิ่งดู
โอ้ เอ้า
มันก็ไปดูบ้านมึงแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอยู่นี่ก่อนวันนี้ไม่วันสิ้นปีไงมันจะมันจะปีใหม่แล้วกูจะไม่อยู่ที่นี่เดือนนึง
เอา <chuckles> พี่ไม่น่าจากไปไวขนาดนี้เลยพี่
ยังกูไปเที่ยวกูอยากไปเที่ยวบ้าง
อ๋อ
เข้าใจไหมทำงานเหนื่อยทั้งทั้งปีแล้วอยากไปเที่ยวสักเดือนนึงมกรากูจะไม่อยู่ทั้งเดือนเลย
คุณไม่จบไง
เพราะงั้น
แล้วบอกบอกผมทำไมอ่ะ
ก็บอกให้มึงรู้แล้วก็ให้มึงไปช่วยเก็บของด้วยไง ข้างบนน่ะเต็มเลยน่ะข้างล่างไม่ต้องข้างล่างปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ
โอเคพี่
อืมไปช่วยเก็บ
เดี๋ยว
อะไรเสียเวลาน่ะ
พี่ ข้างบนน่ะของพี่ของโคตรเยอะเลยนะ
เยอะตรงไหนมันก็นิดเดียวเองเนี่ยแป๊บแป๊บก็เสร็จแล้วเนี่ยกล่องกูก็ซื้อมาแล้วข้างนอกน่ะเออมันก็เยอะแหละ
ขึ้นไปดู ดูแล้วในห้องเนี่ยเครื่องเนี่ยผมยกมารอดนะคนเดียวเนี่ย
เออกูจะเอาคอมไปไปไปด้วยเอาไปหมดเลยยกเป็นเตียง
วันนี้วันหยุดใช่ไหมพี่
ใช่
เรา ไปขอคนสกายช่วยไหมพวกคุณสกายออมสินอะไรแบบเนี้ย
โอ้พวกเขาจะช่วยเราเลย
มันให้เร็วๆไม่ได้
เอาลองดูก็ได้เอาไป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 
มันให้เร็ว
นั่งรถมึงไปนะกูจะ
ๆได้ได้
กูจะออมน้ำมันเอาไว้
โอ้โหพี่
เพราะกูจะลงไปหาดใหญ่ไงกูจะไปหาน้องกูคนนึง
ทำไมกล่องเยอะจังอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ต้องเก็บไง
เฮ้ย ถือว่าน้องพี่คนนั้นหน้าตาดีใช้ได้นะ
รอมันมันมันกูส้นตีนไปหน่อยนิดนึงมันน่ารักไงมันน่ารัก
เฮ้ยแต่แต่เขาหล่อแต่เขาหล่ออุ้ยพูดดี
ใช่ใช่มันน่ารักมันน่ารักเออนิสัยดีคนเนี้ยนิสัยดี เออ
เราไว้บ้านแตนไหมพี่
อ่าผ่านบ้านแตงงั้นไอ้นี่แตงก่อนอุ้ย อยู่หัวออมด้วยทำอะไรกันวะ
เฮียดูดูผู้ชายพี่ตาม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 
โอ้ประตูไม่ปิด
ขออนุญาตครับขออนุญาต
อ่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
ครับขอบคุณนะครับ
เออแล้วพี่ไม่เข้ามาอ่ะพี่
ครับ อุ้ยยอกย้อนเป็นพระเอกลิเกเหรอ
เออ
อ่ะฮะ
ทำอะไรกัน
นั่งดูหนังผู้ชายค่ะ
ว้าย
โอ้โหใจสลาย
ได้ข่าวพี่ลากออกมาดูแล้วพี่แตน
เฮ้ย คือคือเอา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 งี้ก่อนคือคือจะไป ยกของ
ไม่ไป
มึงก็นั่งอยู่เงี้ยไปไปไปไหนก็ไปไป
แม่งเล่นแม่งเลยไป
กูไล่มึงออกใครไม่ไปกูไล่ออก
จริง
ใครไม่ไปกูไล่ออกเนี่ยมันนั่งนี่ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปเนี่ยแตนมามากับพี่นี่แหละไป ไป
กูไล่มึงออกพี่
เอ้ยเรื่องของมึงกูเป็นเจ้าของงาน
โอ้โห
ไปไปไป
รถกู
เออแตนเดี๋ยวพี่ฝากไปตามอ่าคุณสกายหน่อยแล้วคุณสกายอยู่กับใครบ้างพอรู้ไหม
เขาน่าจะอยู่กับแทนไม่ก็อาจจะอยู่คนเดียว
อ่างั้น งั้นฝากตามหน่อยฝากตามหน่อยไปไปเจอกันที่บ้านพี่นะ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
พี่รถเราอยู่นี่
ช่างแม่งไปแต่พี่ยืมรถนะ
ไม่ใช่รถหนู
แล้วใครไม่รู้ว่าเด็กกระโปรงมันเอารถรถรถน้องกูไปอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วใครทำสีรถเหมือนเหมือนรถกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมัน เกียร์อะไรวะเนี่ย เกียร์หนึ่ง
รถดีจัดเลยอ่ะกึ่งเนี่ย
นี่
นี่โหเกือบไม่ทัน
อ่ะ
โอ้โหพี่ยังรถอีกเหรอ
เออปล่อยมันไปเด็กกระโปรงมันพ่นไว้
โอ้โหแม่ง
อ่ะ
ไปเก็บของก่อน
เอาเอาเริ่มเริ่มแรกคือเอากล่องพวกเนี้ยขึ้นไปข้างบนก่อน ไป กูจะไม่อยู่ตั้งหนึ่งเดือน
นั่นแหละพี่เที่ยวให้สนุกพี่
เออกูจะไปหาน้องกูคนนึงด้วยไงประเด็น
พักผ่อนพักผ่อน
เออไป มากันยัง เย้ย เร็ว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 
อุ้ยเฮีย
เร็ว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 
โอ้ย
โทษโทษโทษเลยไปหน่อย
สวัสดีครับบริษัทกำจัดห้นูครับ
โอ
แล้ว
มีอะไรให้
ไม่มีครับเอากล่องไปครับช่วยเก็บของหน่อยครับจะย้ายแล้วครับ
ฮะ ฮะ
จะไม่อยู่แล้วครับ
จะไปไหนอ่ะ
จะไปเที่ยวครับ
อุ้ยอ๋อไม่อาบน้ำอ่ะ
ไปทำไมอุ้ยอุ้ย พี่ที
อ๋อไม่อาบน้
สกปรกอ่ะ
อ่าเอากล่องไปช่วยกันเก็บของ
พี่ทีไม่อาบ
เร็ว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  มา
ำโอ้ย
เริ่มที่ไม้ด้วยกูจะไปอัดเพลงต่างจังหวัด
เตียง
ไป
เตียงอ่ะเอาไปไหม
ฮะ
เตียงเอาไปไหม
เตียงไม่เอาไปครับเอาพวก
พี่
ตู้เสื้อผ้า
เสื้อผ้า ตู้ไม่ต้องครับ
เนื้อเพลงเหรอพี่เนื้อเพลงอะไรปะเนื้อเพลงพี่อะที่พี่แต่งอ่ะ
ฮะ เอาไว้เอาไว้ในกล่องเลยเอาไว้ในลังเลย
โอเคโอเค
เอาชิบหายแล้วชิบหายหมดแล้ว เอา กล่องเปิดบ่ได้
นี่พี่ผมเปิดให้
อ่ะ ฝากแตนฝากเอาพวกคอมไอ้นี่ให้หน่อยดิ คอมยัดยัดไว้โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ฮะ
ไม่
อืมโน้ตบุ๊กอะพี่
ตรงนี้ โน้ตบุ๊กเอาไปด้วยทำเพลงไงน้อง เอาไปเออ
เอาชุบแต่พี่เอาคอมมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่จะเอากล้องฟิล์มไปด้วยแป๊บนึงกระโดดไม่ถึง เออ
เป็นอุ้ย
ดีมบ้านดีไม่มีห้องน้ำเหรอ
ไม่มีครับ ปกติผมปวดขี้ปวดเยี่ยวผมไปที่สตูไปใครกินข้าวอยู่ขอโทษด้วยนะครับเด็ก
ลงทุนเนาะ
ขยันมาก
ๆอ่าไม่ต้อง
ทีบ้านทีมีไหม
ตู้เสื้อผ้าไม่ต้องน้อง
โอ้โห
พี่ไปเรื่อยๆพี่ไปทั่วจังหวัดเลย
เอาชุบ
ไม่ได้ไปย้าย
หลอดไฟเอาไปไหม
ไม่
หลอดไฟโห
เอาเอาฝากเอาเบียร์เอาเบียร์เข้าให้หน่อยเบียร์เป็นลังอะ
ยกพอก็ได้
เข้าให้หน่อย
อืมใส่ไว้
นั่นแหละแอร์ไม่ต้องนะโล่ไว้นี่แหละไอ้ที่เดี๋ยวช่วงแบบอาทิตย์สองอาทิตย์มึงเข้ามาดูให้หน่อยนะเข้ามาแบบ แบบไม่เออไม่ให้ห้องมันไม่ให้บ้านมันแบบมันดูรกๆร้างๆอะ
ทำความสะอาดอะนะ ได้พี่เอาโล่ไปไหม
น่าเอาไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
อืม
อ่าแล้วก็เอาอะไรไปอีกไหมนะ
อันนี้แบบว่าอันนี้แบบว่า
ไหน
นี่นี่นี่
อ่าไม่ครับเก็บไว้เพื่อไอทีมันมานอนเนี่ย
เครื่องปรับอากาศเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแต่ข้างนอกทีก็ได้เตียงที่นี่นุ่มนุ่ม
เฮ้ จะบ้าเหรอ
กระถางต้นไม้เอาไปไหม
อ่าไม่ครับ
เออน่ะ
โอ้โห
ไม้ถูพื้นเอาไปไหม
นี่ล่อเอาเบียร์ไปหมดเลยจริงดิ
อ่าใช่เอาเอาไปไว้ที่บ้านด้วย
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
เฮ้ยของเขา
อ่าไปไปไปเก็บเก็บเก็บไว้ในกล่องเก็บไว้ในกล่องไปไปไป เดี๋ยวจะไปแล้วแต
เดี๋ยวไป่ไปรถนะพี่
แบบเลี้ยงส่งหน่อยดีเออแบบเลี้ยงส่งหน่อยก่อนไปอะไรเงี้ย
ไปบ้านผมไหมใกล้ๆข้างหลังเนี่ยเดินไป
เลี้ยงส ง
อ่าไปแล้วค่อยอันนี้อ่าซ้อนใครดีอะ
ไป
ยิ้มรถหน่อยนะเอา เอาเอานี่กัน
ไปผมพี่ไป
น้ำมันไม่ใช่น้ำมันไอ้กุญแจไม่มี
หลบนะครับเอ้ยรถไข่เนี่ยหยับหน่อยสิ
หลบหน่อยครับสวยๆหลบหน่อยครับ
เออขับรถเป็นปะเนี่ยพวกมึงอ่ะ
บ้านบ้านใครบ้านใครบ้านใครก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านผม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 แล้วกัน
เอาคุณคุณพวกคุณพวกคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะ ครับครับมีอะไรครับ
พวกคุณครับพวกคุณครับ
อาทีทีไปคุยกับมันก่อนดิใครวะ
มันบ้าอะไรอะพี่
ครับ ครับมีอะไรครับ เยอะอาจอด
โอ้พวกคุณจะไปกันเหรอครับขอซื้อต่อได้ไหมผมเพิ่งมาจากอิตาลี
ฮะมันจะอิตาลี you
ใช่ผมอยากซื้อบ้านหลังนี้ต่อบ้านหลังนี้มันสวยมากเลยอะคุณผมขอซื้อต่อนะนะนะ
no no
นะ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 
no ผมไม่ได้ขายผมแค่ไปเที่ยวหนึ่งเดือน
อ๋อ ไปเที่ยวไม่เป็นไรผมซื้อต่อ
ไม่ไม่ขาย มีบ้านข้างๆมีมีบ้านแถวเนี้ยขายเยอะแยะเลยก็ไปดูเอาดิ
เออ
โอ้ยผมอยากซื้อหลังนี้อะหลังนี้มันดูด
ถ้าพี่กูขายแล้วพี่กูจะไปอยู่ไหนมึงฟัง
ี
เออ
สัตว์
ใจเย็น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 
เฮ้ยมีตั้งหลายที่ให้อยู่
เอาเป็นว่าไม่ขายเอาเป็นว่าไม่ขายไม่ขายจะไปเลี้ยงส่งแก้ว
ไม่ได้ชนะ
โอเค
อ๋อผม
มาด้วยกันก็ได้อ่าได้ทำความรู้จักกันไป
ไม่โอ้เยี่ยมไปเลย สวัสดีครับ
ปาร์ตี้บ้านใครบ้านแตนหรือบ้านคุณสกาย
วันยอง
บ้านกูสกายบ้านแตนดีกว่า
อ่าอ่าบ้านแตนเจอกันบ้านแตน
อ่ะ
แม่งมั่วบ้างไงอะไรเหี้ยเนี่ย
<laughs> อันนี้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วไอ้เหี้ยไอ้คิดมัดอะใครก็ไม่รู้
อันนี้อีกแล้วชีวิตเราเจอคนแบบนี้เยอะนะพี่นะ
ใช่เจอแต่คนตลกแดก
บ้านใครพี่
อ่ะ บ้านแตนบ้านแตน
บ้านแตนใช่ไหม
แตนชอบมาล็อกประตู เอาอะไรมั่วบ้านงานเฮ้ยโคตรเท่อะคนเนี้ยจริงอุ้ย ชิบหายแล้ว
เชี่ย พี่รูปนี้รู้สึกว่าแตนซื้อมาพันกว่าบาทนะพี่
เชี่ยกูทำไงอ่ะอุตส่าห์สั่งทำด้วย ชิบหาย
แต่ไม่รู้หรอกแต่ไม่รู้หรอกเอาออก
โอเคโอเคเราเรานั่งเฉยๆ
ว่าไงพี่ดีมมาแล้ว
เฮ้ยกินเบียร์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 กินโค้ก
เออพัดลมเปิดพัดลมไปแล้วพี่เปิดพัดลมไปแล้ว
พัดลมพัดลม
แตนพี่ดีมทำลูก
อืม
เฮ้ยเหี้ยปากหมาดิมึง
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ
ปาก
โอ้ย
ออมออมดูดูดูนู้นดูนู้นดูดู
ปาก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 
ไหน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 
โอ้ ย
ดูปลาดูปลาดูปลาออม
ดูปากอย่าปากหมาดิออม
โอ้อันนี้บ้านที่ผมบ้านนี้ผมสามารถซื้อต่อได้ใช่ไหม
พระต่อยกูไม่สัตว์
ใจเย็นปุ๊ใจเย็น
อ๋อโทษพี่
ใจเย็นใจเย็นแทนต้องมีโค้กปะข้างหลังไปดูให้หน่อย
แม่งอย่าซื้อทุกหลังเลย
โค้ก
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่มาพี่ขึ้นไปดูข้างบนก่อนได้ยินเสียงใครเปิดน้ำทิ้งไว้วะ อืม
ทำไมมันอยู่ด้วยกันอีกแล้ววะสองคนนี้เนี่ย
เฮ้ย
เอ้พี่ดีม
อ้าว thank you น้อง
ครับ
thank you น้อง
ผมมีโค้กจากอิตาลี
โอ้โหเหมือนกัน นะเหมือนกัน นะอ้าวมองอะไรเฮ้ย
พี่รูปภาพล่างไปไหนอะ
ครับ อ่า
ลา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 
คือเหมือนว่าพี่ต้องไปแล้วล่ะโอเคเจอกันทุกคนไปแล้วนะ
อ่ะ
มีอะไรก็โทรมานะพี่จะไปหาดใหญ่แล้ว
พี่ผมไปส่ง
ได้เลย ไปเลยเด้อพี่ไม่ได้ทำรูปแตนหายนะบ๊ายบาย
เขาทำหายพี่
เฮ้ยอย่าปากหมาดิไอ้นี่นี่ เวลาพามึงนี่
คืนนั้นไม่ต้องพูดถึงเธอชอบลูกคำแต่กูทำขึมบอกผัวเธอด้วยไม่ต้องทำหึงเพราะเรื่องคืนนั้นไม่มีใครพูดถึงแล้วกูชอบตอนป้าติแม่งเทินดีตอนเมากับเพื่อนแม่งเทินจริงเพื่อนยืมเงินกูงกกูให้ตินแต่ถ้าหนูอยากได้เท่าไหร่ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วยสิปินและฉันไม่สนว่าห่างกี่ปีด้วยเวลาหยิบเหล้าเข้าหาสัตว์ร้ายในตัวอยากเผา